สวัสดีครับ อ่า วันนี้นะครับ เบนซ์นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ถอดกุญแจมาทำกุญแจเพิ่มนะครับ ครับ ตอนนี้ได้ทำการลงทะเบียนกุญแจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ
แม่ครับอยากถ่ายเนี่ยอยากถ่ายเหมือนกัน
มาดูข้างหลังนะ มาดู ครับมาลอง test กุญแจกันนะครับ อันนี้ของเดิมลูกค้านะครับ ดูนะครับ ครับ เสียบเข้าครับ ไฟเขียวนะครับ บิดได้ครับ
แม่กระเป๋าแม่อยู่ไหนอยู่กระเป๋า
ถอดออกไฟแดงครับ นี่ของทางร้านนะครับ ที่ลงทะเบียนไปนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ test ครับ ไฟเขียวครับ บิดได้ครับ ครับ จบงานนะครับ สตาร์ทติดแน่นอนครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อช่างเล็กมาได้นะครับ กุญแจเบนซ์ บี เอ็ม นะครับ ทำได้นะครับ รถยุโรปทำได้นะครับ ขอบคุณมากครับ